สวัสดีเพื่อนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมครั้งนะครับในเครื่องบิน F-14 นะครับใน DCS World โอเคในคลิปนี้นะผมจะมาแนะนำ trick อย่างหนึ่งนะครับในการ turn นะก็คือการเลี้ยวของเจ้าเครื่องบินลำนี้นะครับ โอเคก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องอธิบายเรื่องหนึ่งก่อนก็คือ F-14 เนี่ยนะครับมันเป็นเครื่องแบบกึ่งอนาล็อกกึ่งดิจิตอลนะครับคือมันอยู่แบบยุคก้ำกึ่งนั่นเองนะมันไม่ได้แบบเป็น คอมพิวเตอร์ทั้งลำ 100% นะครับ แล้วก็ใน F-14 เนี่ยจะมีระบบที่ชื่อว่าAFCS อยู่นะครับ มันก็คือ FCS อย่างหนึ่งนั่นแหละเหมือน S8 นะครับ Flight Control System เพียงแต่ว่าจะเป็นรุ่นก่อน ที่ปัจจุบันจะใช้อะว่าง่ายนะ แล้ว AFCS ของ F-14 ทำอะไรนะครับ ของ F-14 นะครับ จะใช้ในการทำให้เครื่องบิน stabilize นะครับหมายว่าไง หมายความว่า ช่วยทำให้เครื่องบินเนี่ยบินนิ่งขึ้นนะครับ นั่นคือความหมายของมัน นิ่งในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะ บินตรงดิกอะไรขนาดนั้นนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ นิ่งในที่นี้คือเหมือนมีความ smooth มากขึ้นนะ ก็คือความนุ่มนวลแล้วก็ เครื่องไม่บินแบบแข็งๆแบบ เครื่อง World War II อะไรเงี้ยนะครับ งั้นอย่างตอนเนี้ยคุณจะเห็นว่าผมบินตรงใช่ไหม ปุ๊บผมไม่จับจอยอะไรทั้งสิ้นนะครับ ดู control ด้านล่างซ้ายนะครับ เครื่องบินจะงัดหน้าขึ้นนะครับ นี่คือเรื่องปกตินะครับ ถ้าเป็น S18 มันจะบินตรง เป็น S16 บินตรง S15 บินตรงนะ แต่ S14 ไม่ใช่นะ FCS ของมันเป็นอย่างนี้นะครับนั้น S14 เวลาบินอ่ะเรายังต้อง trim อยู่เนาะ แต่เมื่อผม roll เครื่องนะครับ เราก็ลองดึงนะครับ มันดูนิ่มใช่ไหม ใช่ครับ เครื่องมันจัดการให้นะครับ ซึ่งไอ้แผง FCS เนี่ย มันจะอยู่ทางด้านล่างซ้ายนี่ครับ AFCS นี่เห็นไหม คุณจะว่าผมเปิด Stabilize ไว้นะครับ ถ้าผมปิดนะครับ 3 ตัว ปุ๊บ ผมดึงจอยไปนิดเดียวแต่ว่าเครื่องจะบินแข็งขึ้นนะครับเนี่ยแล้วมันจะดึงปุ๊บมันจะไปเลยนะครับ คือเครื่องมันจะงัดทันที กลับมาเปิด FCS เหมือนเดิมนะครับเผื่อว่าเครื่องมันส่ายนะครับ เห็นไหม แต่เมื่อผมเปิด FCS ทั้ง 3 แกนนะ Pitch Roll Yaw นะครับ อันผมลองดึงใหม่นะครับ มันก็ยังส่ายอยู่บ้าง แต่คุณจะว่ามันนิ่งขึ้น คือมันกลับมานิ่งอ่ะเร็วกว่านะครับ เอ๊ะ มาดูข้างนอกนะครับ คุณเห็นว่า air rate ที่ปีกนะครับ แล้วก็ตัว pitch ด้านหลังเนี่ย elevator เนี่ยมาขยับพร้อมกันนะ เห็นปะ อันนี้คือระบบ FCS อย่างหนึ่งที่มันทำมานะครับ มามุมนี้จะเห็นง่ายกว่า นะ มันเหมือนไม่ขยับนะ แต่จริงมันขยับน้อยมากนะครับ คือ FCS เนี่ยมันไม่ได้คำนวณนะครับว่าหางเสือมันต้องใช้นะครับ มันเป็นลักษณะอย่างนี้แหละ <laughs> แก้ไม่ได้นะครับ เครื่องเขาออกแบบมาอย่างนี้นะครับ เพราะสมัยนั้นเขายัง ไม่คิดว่าหางเสือมันจะเอามาใช้เหมือนกับว่าใช้ในการ roll นะครับ แล้วก็มุมของหางเสือก็ด้วยนะครับ มีผลนะ มานี้ เอาล่ะถัดมานะครับ ก่อนเข้าสู่การ turn rate สาธิตให้ดูนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่า F-14 เนี่ย เป็นเครื่องบินที่ออกแบบมาสำหรับการต่อสู้ BVR คือการต่อสู้นอกระยะสายตา ดังนั้นเมื่อคุณทำการ dogfight ในระยะประชิดนะครับ หรือ close range เนี่ย F-14 จะง่อยแดกนะครับ <laughs> คือมันเป็นจุดอ่อนของเครื่องบินลำนี้นะครับ เพราะอย่างที่คุณเห็นนี่แหละ ปึ๊บ คุณเห็นว่าเครื่องมันใหญ่มากนะครับ แล้วก็ ตัวมันอาจจะเป็นแบนๆนะครับ เพราะว่าเครื่องมันออกแบบมาสำหรับการทำความเร็วเป็นหลักนะครับ แต่ว่าไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการ ต้องเลี้ยวสู้ในระยะใกล้นะครับ ข้อดีของ F-14 อย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้ได้เปรียบในหลาย ๆ เครื่องคือ เครื่องยนต์ F-14 เนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์แบบเดียวกับ F-15 นะครับ นั้นอัตราการเร่งเนี่ยมันจะสูงมากนะครับ การทำความเร็วเครื่องอ่ะ มันจะสบายมากสำหรับลำนี้มากนะครับ ดังนั้นเมื่อคุณ turn นะครับ turn เลี้ยวไปมาเนี่ยแล้วเสียความเร็วอ่ะคุณสามารถดันเครื่องยนต์เนี่ย ไปสุดเลยได้ก็ได้นะ เพิ่มเติมกำลังนะครับแป๊บเดียวความเร็วจะกลับมานะครับ ทำให้คุณมีกำลังมากขึ้นในการเลี้ยวนะ โอเค นี้มาจะเริ่มเลี้ยวกันนะครับ turn rate ของ F-14 นะครับ จะอยู่ความเร็วที่ประมาณ 300 นอตนะครับ อย่าให้ต่ำกว่า 280 หรือ 250 นะครับ เพราะว่า อย่างที่ผมบอกไปว่าเครื่องมันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการต่อสู้ระยะประชิด ดังนั้น เมื่อคุณ turn ที่ความเร็วประมาณช่วงนี้ช่วง 280 250 เนี่ย ซึ่งปกติเครื่องอื่นจะเลี้ยวได้อยู่นะครับ แต่ F-14 จะเริ่มเลี้ยวไม่ได้นะครับ เครื่องมันจะส่ายนะครับ อาจจะผมสาธิตให้ดูนะครับ ผมว่าความเร็วนะครับ แล้วก็ดึง stick นะครับ300คุณเห็นว่า 300 ผมยังดึงได้อยู่นะครับ แต่แป๊บเดียวคุณเห็นว่าความเร็วมันลดลงเร็วมากนะครับ เนี่ยพอ 200 น็อตแล้ว คืนนะครับ เครื่องมันจะเอื่อยแล้วเห็นปะโลปุ๊บมันไม่ไปนะครับ แต่ถ้าเป็นลำอื่นอ่ะ 200 น็อตมันยังไหวอยู่ใช่ไหม เอาใหม่ โอเค ดึงนะครับปุ๊บเติมกำลังไปสุดแล้วเร่งแล้วดึง อย่างนี้ยังได้อยู่แต่นี่พอคุณจะเปิดมุมมากๆปุ๊บดึง stick นะครับเข้ามา คุณเดี๋ยวความเร็ว F-14 อ่ะจะลดลงเร็วนะครับลดลงแล้ว แล้วมันเร็วเร็วมากคุณจะว่าเครื่องสั่นนะครับสั่นสุดๆเลย โอเคคืน นี่คือข้อเสียนะคือเครื่องบินมันไม่สามารถเปิด AOA มากได้นะครับในการเลี้ยวเมื่อเปิดมากเนี่ยมันจะเสียความเร็วง่ายนะครับ F-14 จะเสียความเร็วง่ายมากในขณะเดียวกันมันก็เอาความเร็วกลับมาง่ายเช่นเดียวกันเมื่อคุณคืนตรงนะครับ ทีนี้คำถามถัดมาบางคนจะเริ่มสงสัยคือปีกล่ะ F-14 นะครับในเมื่อมันลูบปีกไปมาได้นะครับ มันสามารถชดเชยได้ไหมนะครับ ตามที่มีหลายคนแนะนำมาเนี่ยบางคนเขาจะว่าแนะนำว่าให้เราลูบปีกนะครับอยู่ที่ 40 องศาหรือ 45 ถึง 50 องศานะครับในการ dogfight แต่สำหรับผมอ่ะ ผมแนะนำว่าให้มัน auto นะครับเพราะว่า เมื่อคุณลูบปีกนะครับ อย่างนี้ เราลดจนเหลือสัก 50 นะ fix ไว้นะครับแล้วก็ลอง turn ดูนะครับ ใช่ครับมันเลี้ยวได้แต่เมื่อความเร็วคุณตกนะครับ เครื่องมันจะควงนะครับเร็วมาก ใช่ปะแล้วมันจะดึงไม่อยู่นะครับ หมุนละโอเคคืน ปึ๊บเครื่องจะส่าย โอเค ผมเลยแนะนำว่าให้ใช้ auto ดีกว่านะครับในการ เลี้ยวนะครับ เอาล่ะ ทีนี้ trick ที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือว่า เวลาคุณเลี้ยว F-14 เวลา dogfight เนี่ย เช่นคุณดึงอยู่แบบนี้ถูกต้องไหม ปึ๊บแล้วความเร็วคุณเสีย คุณเปิด AOA เพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ว่าคุณจะว่าเครื่องมันจะค่อยงัดไปทางซ้ายนะครับแต่ว่าคุณยังอยากเลี้ยวต่อมันเป้าหมายยังเลี้ยวอยู่ไปทางขวาอย่างเงี้ยคุณทำยังไงนะครับ คุณจะต้องถีบ rudder นะครับก็คือหางเสือนะครับแป้นเท้าเนี่ยแหละ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ดึงนะครับปึ๊บ เครื่องมันจะควงนะครับ เงี้ยผมต้องการดึงไปทางซ้ายผมดึง stick ไปทางซ้ายมันไม่หมุนใช่ไหม แล้วถ้า คุณปล่อยให้ดึงไปเรื่อยๆเครื่องมันจะ หมุนนะครับ มันจะ stall ตกลงมา โอเคเอาใหม่ โอเคถีบ rudder นะครับ ช่วยปึ๊บปึ๊บ อยากเลี้ยวซ้ายก็ถีบ rudder อยากเลี้ยวขวาก็ถีบ rudder ขวา อยากเลี้ยวซ้ายก็ถีบ rudder ซ้ายนะครับ โอเค คุณจะว่าเครื่องมัน roll กลับมานะครับ อ่ะ เมื่อถึงย่าน low speed นะครับ stick roll ซ้าย roll ขวาใน F-14 มันจะเลี้ยวไม่ได้นะครับ มันก็เหมือนหลาย ๆ เครื่องแหละ แต่ F-14 จะเป็นหนักมาก ดังนั้น เราต้องใช้ rudder นะครับในการช่วย รวมถึงการเลี้ยวเพื่อ stabilize แบบระนาบเนี้ย ก็ต้องใช้ rudder ถีบนะครับ ช่วยดึง มันก็จะทำให้คุณเลี้ยวได้ โดยที่ นิ่งมากขึ้นอ่ะ เลี้ยวโดยที่ไม่เสียวงเลี้ยวประมาณนี้แหละ เนาะ งงไหม <laughs> โอเค สรุปก็คือ เวลาคุณเลี้ยว F-14 นะเวลา dogfight เนี่ย จะเป็นจะต้องถีบ rudder นะครับ เมื่อคุณ ดึงจน ความเร็วมันต่ำกว่า 300 น็อตนะครับ มันจะมีผลนะครับมาก ๆ มันจะช่วยให้คุณได้เลี้ยวได้ดีขึ้นนะครับ มันจะคล้ายๆกับตอนลงจอดเรือแหละที่คุณ บินช้าแล้วคุณจะต้องเลี้ยวไปมา คุณจะเห็นว่า roll เครื่องมันจะส่ายสุดๆนะครับ มันจะต้องใช้ rudder นะครับในการคุมแทนนะครับ ของ F-14 จะเป็นแบบนี้นะ โอเคก่อนจากกันไปอีกนิดนึงนะครับ ในเรื่องของ ASVS นะครับ มันช่วยทำให้นิ่งนะครับ มันไม่ได้หมายความว่ามันจะกั้นแรง G ให้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณใส่ กำลังสุด afterburn แบบนี้แล้ว คุณบิน merge กับศัตรูแล้วคุณดึง stick ทันทีอะไรเงี้ย คุณจะ over G นะครับ ถ้าคุณบินเร็วมากๆอ่ะ แล้วคุณดึงอ่ะ ปีกหักนะครับ ทันทีเลย ดังนั้น ถ้าเกิดคุณต้อง merge กับศัตรูแล้วจะต้องดึง stick นะครับ ให้ค่อยดึงนะครับ ทีนี้จะมีคำถามต่อว่าอ้าวแล้วเครื่องบินลำนี้คุณอย่างที่คุณเห็นว่าหน้าปัดทุกอย่างมันเป็น ลูกปัดกลมๆหมด แล้วก็ HUD มันไม่มีอะไรนะครับ ผมจะรู้ได้ไงล่ะว่าเวลาเลี้ยวมันได้ไม่ได้นะครับ คือมันใช้ความรู้สึกล้วนๆนะครับ มันไม่สามารถกลับมาดูที่ HUD ได้นะครับ บางทีถ้าเรามองหลังเงี้ย ผมก็ดูที่ปีกเอานะครับ เพราะว่าเราใช้ auto ไงเราจะดูออกนะครับ ถ้าปีกกลางแปลว่าโอเคเรา บินช้าแล้วมุมอาจจะได้ก็ได้ แต่ถ้าบินลู่แปลว่า เราบินเร็วมากนะครับ ผมว่าดึงอีก ดึงอีก ดึงอีก สุด ปุ๊บ stall โอเคก็ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมไปสาธิตกับ AI ให้ดูสัก2ยกก็แล้วกัน
Spike, 12 o'clock. 12 o'clock. 3 o'clock. 10 o'clock high. 12 o'clock high.
3 o'clock high. 12 o'clock low. 11 o'clock high. 12 o'clock. On his 6. Time to clean him and fry him. 4 o'clock low. 12 o'clock. Spike, 12 o'clock. 7 o'clock. 4 o'clock. 12 o'clock high. 6 o'clock low. 12 o'clock. 12 o'clock. 9 o'clock. 12 o'clock high. On his 6, go get him. You're right behind him. He's dead ahead, man. 12 o'clock. 6 o'clock. 11 o'clock high. 12 o'clock high. On his 6, go get him.
Right on the six. Burn that sucker. Right smack on her nose. The bandit is going down.
โอเคครับ ก็จบกันไปกับทริปของ F-14 นะครับ สรุปก็คือ F-14 อ่ะมันจะเสียความเร็วง่ายในการ turn dogfight นะครับ แล้วก็เมื่อความเร็วมันต่ำกว่าประมาณ 270 280 เนี่ย เครื่องมันจะเริ่มส่ายนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยการ roll นะครับอย่างเช่นนี้ เพื่อบังคับเครื่องเนี่ยให้เลี้ยวนะครับไปทางที่ทางต้องการเนี่ย มันจะเริ่มไม่ไปนะครับ คุณจำเป็นจะต้องใช้ rudder นะครับหางเสือนะครับช่วย คือคุณต้องถีบ rudder ช่วยนะครับ เพื่อให้เครื่องมันเลี้ยวไปนะครับ อ่ะ ก็เป็น trick อย่างหนึ่งใน F-14 นะครับในการ turn dogfight เนาะ ถ้าเกิดว่าความเร็วต่ำมากๆนะครับ การ roll จะใช้ไม่ได้นะครับคุณจะต้องถีบหางเสือช่วยอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็จบแค่นี้ครับโอ้เจอคลิปไปนะครับ